ยิ้มหวาน
มีเด็กคนหนึ่งนะน่าจะสักประมาณ 7-8 ขวบตัวน้อยๆพอเขาใส่แว่นปุ๊บเป็นยังไงลูกเห็นชัดเลยครับเห็นถึงฟ้าเลย แล้วเขาก็ยิ้มอันนั้นก็คือความสุขนะคะความสุขของเรา
ความผิดปกติทางสายตาของเด็กนักเรียนในชนบท เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้เด็กจำนวนมากขาดประสิทธิภาพทางการเรียนและการดำเนินชีวิต กว่า 26 ปีที่ผ่านมา สภากาชาดไทยนั้น ได้ดำเนินโครงการรถตัดแว่นสายตาเคลื่อนที่สภากาชาดไทย เพื่อเด็กนักเรียนในชนบทให้บริการตรวจวัดสายตา แก้ไขความผิดปกติทางสายตา พร้อมทั้งตัดแว่นตาให้ฟรี ครอบคลุมพื้นที่ทั้ง 77 จังหวัดทั่วประเทศไทย เพื่อให้เด็กทุกคนที่มีปัญหาด้านสายตา สามารถมองเห็นได้ชัดเจน และไม่ขาดโอกาสทางการศึกษา
บางคนพ่อแม่มีแค่ค่าขนมให้ลูกนะคะให้ค่าอาหารแต่ให้ไปตัดแว่นเนี่ยไม่มีละนะคะเพราะฉะนั้นเราจึงต้องการที่จะช่วยเหลือเด็กเหล่านี้ให้มีแว่นสายตาที่ถูกต้องกับสายตา 26 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราแจกแว่นไปทั้งหมด 80,000 กว่าอันแล้วค่ะนะคะก็มากมายที่เราได้ช่วยเหลือ ลูกหลานของเราเยาวชนของเราให้เขาได้พัฒนาการดูพัฒนาการเรียนนะคะกลายเป็นอนาคตที่สำคัญของชาติค่ะ
เด็กๆหลายคน แม้อายุยังน้อย แต่ก็มีปัญหาทางด้านสายตา จนส่งผลต่อการดำเนินชีวิต อาทิ เด็กชายณัฐพงศ์ที่อายุเพียง 12 ปี แต่สายตาสั้นถึง 1,000 จนต้องใช้เลนส์ที่สั่งทำขึ้นเป็นพิเศษ
สวัสดีครับ ผมชื่อจริงชื่อว่าณัฐภูมิภูมิจิตรครับ ชื่อเล่นชื่อนิกครับ อยู่ชั้นม.1/2 ครับ ผมมองไม่ชัดครับ
ลำบากไหม
ลำบากฮะ
ลำบากยังไงครับลูก
เรียนไม่ได้
เรียนไม่ได้
อ่านหนังสือไม่ได้ ต้องเอามาใกล้ๆ ถึง แล้วก็ไปหาเพื่อนก็ไม่ได้ ซื้อของก็ไม่ได้
ด้านเด็กหญิงณัฐนิชา เริ่มสายตาสั้นตั้งแต่อายุ 8 ปี ถ้าไม่ได้ใส่แว่นจะทำให้น้องมองไม่เห็นกระดาน และเรียนไม่ทันเพื่อน
เด็กหญิงณัฐนิชา ศรีจันทการค่ะ อายุ 13 อยู่คงทองวิทยาค่ะ สายตาสั้น 450 ค่ะ มันจะเบลอๆมองไม่เห็นกระดานค่ะ ถ้าไม่ใส่แว่นจะมองไม่เห็นแล้วก็จะมองไม่รู้เรื่อง
สำหรับรถตัดแว่นสายตาเคลื่อนที่นั้น เป็นรถบัสขนาดใหญ่ ภายในมีอุปกรณ์เครื่องมือที่มีประสิทธิภาพ เพื่อประกอบแว่นสายตาบนรถได้ทันที เด็กๆทุกคนจะได้รับแว่นที่มีคุณภาพ เหมาะสมกับสายตา ด้วยความรวดเร็ว ประหยัดเวลา และไม่มีค่าใช้จ่าย
ใส่แว่นครั้งแรกนะคะรู้สึกว่ามันคมชัดมากขึ้นค่ะ เพราะว่าเราแว่นเก่าที่เราตัดมามันนานแล้วก็ เบลอไปมากกว่านี้แล้วค่ะอยากจะขอบคุณพี่ๆนะคะ ที่แบบจัดโครงการนี้ให้กับพวกเราที่สายตาสั้นค่ะ ได้มีโอกาสใส่แว่นที่คมชัดแล้วก็เรียนหนังสือได้ อาจจะแบบเรียนหนังสือได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ